เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆคุ้มค่าน่าใช้นะผมราคาเบาๆนะครับ เห็นสีก็น่าจะทราบแล้วนะครับผมคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบ เลยนะครับผมราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเอาไปทำสีสักหน่อยแจ่มเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมเป็นป้ายขาวเล่นบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น altis เครื่องดูโอนะครับผม หก speed นะครับผม เดินหน้า หก เกียร์นะครับ ถอยหลัง หนึ่ง เกียร์ครับผม รถปี สองพันสิบ เครื่องเดินเรียบนะครับผมเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ ภายในก็ยังสวยครับ สีบางๆนะครับผม เครื่องดูโอนะครับ รถไม่เคยชนนะครับผม แอร์เย็นช่วงล่างดีครับ ภาษีเต็ม ขายตามสภาพนี้เลยนะครับผม ใช้ได้สองระบบทั้งเบนซินและ แอล พี จี นะครับผม ประหยัดประหยัดนะครับผม ใช้กันยาวๆนะครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี แต่ไม่ได้ลงเล่มนะผม ไม่เสียประวัตินะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ครับผม บางท่านเรียกว่าออโต้เจ็ด speed นะครับผม ก็คือเดินหน้าหกถอยหลังหนึ่งนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ตะเข็บซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมๆนะผม ไม่มีรอยชนหนักเลยนะครับผม ตะเข็บซ้ายขวานะครับ เดิมๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน